ผมอาทิตย์ทวดเสนาจะ นำเสนอองค์ความรู้ในการปลูกพริกในในกระถางนะครับเพื่อเป็นระดับแรก นำเมล็ดพันธุ์นะครับมาแช่น้ำ น้ำน้ำอุ่นนะครับ สักหนึ่งวันนี่นะครับตามนี้นะครับ แล้วก็ เมื่อ แช่ได้หนึ่งวันแล้วก็นำออกมา เอามาใส่ใน กระถางนะครับใส่ในกระถางเพาะต้นกล้านะครับเดี๋ยวจะทำวิธีให้ดูนะครับ นี่คือกระถางที่ เราจะเพาะ พริกนะครับ ในในวิธีการปลูกพริกนี้ เราก็ต้อง เพาะเมล็ดก่อนนะครับเพื่อให้ได้ต้นกล้าเล็กๆนะครับแล้วก็ก็นำต้นกล้าที่ แข็งแรง ดูแล้วว่าแข็งแรงก็ค่อยนำไปปลูกในกระถางต่อไปครับกระถางที่เราจะทำการ เพาะ กล้าพริกนะครับก็โดยวิธีการ เพาะนะครับแล้วก็ทำ ไม้นะครับนำนำไม้มาจิ้มอย่างนี้นะครับมาจิ้มในดินแล้วก็ หยอดเมล็ดพันธุ์ ลงไป นะครับ แล้วก็ทำการกลบ เมล็ดพันธุ์นะครับ แล้วก็จะใช้น้ำ ราดให้ชุ่มนะครับแต่ว่าไม่ให้แฉะนะครับเดี๋ยวเราจะทำให้ดูนะครับ นะครับนำเมล็ดพริก นะครับนำ ใส่ในหลุมแล้วก็ กลบดินกลบไปอย่างนี้นะครับ นะครับ อันนี้พอให้เต็มกระถางเลยนะครับ เพื่อจะได้ ต้นเราจะได้เลือกต้นพริกที่มีความแข็งแรงแล้วก็นำไปปลูกต่อไปนะครับน้ำให้ชุ่ม ครับนี่คือพริกที่เราได้ทำการกล้าไว้นะครับ จาก อายุก็ประมาณสิบห้าวันนะครับแต่สังเกตว่า มีบางต้นนะครับที่มันไม่สมบูรณ์นะครับอย่างพริกต้นนี้นะครับ ต้นเล็กนี้ครับมันมันไม่สมบูรณ์นะครับอันนี้ใช้ไม่ได้นะครับ อีก นะครับ ลักษณะอย่างนี้นะครับ อันนี้ก็ยังพอ พอได้นะครับนี่พอได้นะแต่ว่า มีจำนวนสองต้นนะครับที่ใหญ่นะครับที่ ดูแล้วแข็งแรงนะครับ เหมาะที่เราจะ ทำการปลูกลงในกระถางต่อไปนะครับ เราได้เลือกต้นกล้า ที่แข็งแรง มาสองต้นนะครับต่อกระถาง ครับทีนี้เราก็จะทำการปลูกลงไปในกระถาง นะครับ ทำไมจึงใช้สองต้นนะครับก็เผื่อว่า มีอีกต้นหนึ่งอาจจะ ไม่งอกงามนะครับ ก็จะมีอีกหนึ่งต้นนะครับที่ ช่วย ให้ งอกงามได้ต่อไปนะครับ นะครับ แล้วก็รดน้ำนะครับ หลังจากนั้นเราก็ได้จะได้นำกระถาง ที่เราปลูกพริกไว้นะครับไปตั้งไว้ตรงที่มีแดดนะครับเพราะว่าพริกชอบแดดนะครับ เมื่อทำการปลูกพริกลงในกระถางแล้วก็ทำการบำรุงรักษานะครับโดยที่อาจจะนำปุ๋ยถ้าจะให้ดีต้องผสมด้วย ปุ๋ยคอกนะครับปุ๋ยคอกที่นี้ก็คือปุ๋ยขี้วัวนี่แหละนะครับ ก็จะได้พริกที่มีความอุดมสมบูรณ์สวยงามอย่างนี้นะครับลูกดกนะครับ รับรองว่าเผ็ดแน่นอนนะครับ นี่ครับ ดูนะครับนี่คือ ผลงานในการปลูกพริกในกระถาง นะครับ ซึ่งทำให้การดูแลรักษาทำได้ง่ายนะครับไม่เหมือนกับปลูกพริกทั่วไปนะครับนี่เป็นการปลูกพริก ที่ใช้บริโภคในครัวเรือนนะครับโดยการ ตามโครงการนะครับตามโครงการเสริมสร้างความมั่นคงทางอาหารนะครับที่ ผมได้ นำเสนอองค์ความรู้แล้วก็วิธีการในการปลูกพริกในกระถางเพื่อบริโภคในครัวเรือน